สายตาไม่ค่อยดี เริ่มมีอาการตาพร่ามองอะไรก็ไม่ชัด โดยเฉพาะในเวลากลางคืนที่มีแสงน้อยนั้น เราแทบจะมองอะไรไม่ค่อยเห็น หลายคนคงมีอาการแบบนี้อยู่ใช่ไหมคะ เพราะเกิดจากการที่ใช้สายตามากเกินไปในแต่ละวัน และใช้สายตาติดต่อกันมากเกินไปโดยไม่ได้พักค่ะ ซึ่งถ้ามีอาการแบบนี้แล้วนะคะ ก็ควรจะพักสายตาโดยด่วน แต่นอกจากนี้แล้วนะคะ เราก็ยังต้องรับประทานอาหารที่ช่วยบำรุงสายตาได้ ซึ่งอาหารที่ช่วยบำรุงสายตานั้นก็คืออาหารที่จำพวกวิตามิน A ที่สูงนั่นเองค่ะ เพราะวิตามิน A ถือว่าเป็นสารอาหารที่สำคัญที่ช่วยให้ดวงตาของเรานั้นแข็งแรง ช่วยลดอาการตาพร่าเลือน เพิ่มประสิทธิภาพของการมองเห็น ช่วยชะลอความเสื่อมของดวงตา และประโยชน์อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญนั่นก็คือ สามารถช่วยลดอาการอักเสบต่างๆในร่างกายได้ด้วยค่ะ โดยปกติแล้วร่างกายของเรานั้นจะไม่สามารถสร้างวิตามิน A ขึ้นมาเองได้ เราจึงจำเป็นต้องได้รับวิตามิน A ผ่านการเลือกรับประทานอาหารค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะรักดวงตา MY EYES ได้รวบรวม 6 อาหารนะคะ ที่มีวิตามิน A สูงที่ช่วยบำรุงสายตา ช่วยลดปัญหาการมองเห็นในที่มืดให้กลับมาเห็นดีขึ้น รวมถึงยังช่วยลดอาการอักเสบที่เกิดขึ้นในบริเวณต่างๆของร่างกายได้ด้วยค่ะ จะมีอะไรกันบ้างนั้นไปรับชมกันเลยค่ะ 1. Butternut Butternut เป็นผักที่มีเนื้อคล้ายกับฟักทองค่ะ และมีวิตามิน A ที่สูงเช่นเดียวกับฟักทองเลย ซึ่งนอกจากมีวิตามิน A ที่สูงแล้วยังมีโพแทสเซียม แคลเซียม วิตามินซีในปริมาณที่สูงด้วยเช่นกัน และที่สำคัญนะคะ บัตเตอร์นัทนั้นยังมีแคลอรี่ที่ต่ำถือเป็นผักที่ให้คาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อน ดีสำหรับผู้ที่ควบคุมน้ำหนัก และผู้ที่ต้องการบำรุงสายตาเลยค่ะ 2. มันเทศ มันเทศถือว่าเป็นอาหารในกลุ่มของคาร์โบไฮเดรตที่มีรสหวานอร่อยและอุดมไปด้วยสารอาหารหลากหลายค่ะ ไม่ว่าจะมีไฟเบอร์ ธาตุเหล็ก แคลเซียม วิตามินซี และวิตามิน A ซึ่งวิตามิน A ในมันเทศนั้นก็มีสูงมากค่ะ มันเทศประมาณ 100 กรัมจะให้วิตามิน A สูงอยู่ที่ 14,187 IU เลยทีเดียว 3. ผักโขม ผักโขมมีสารอาหารที่ช่วยแก้ปัญหาตาบอดกลางคืนได้ดีค่ะ โดยเฉพาะวิตามิน A นั้นสูงมาก และนอกจากนี้แล้วนะคะ ยังมีแคลเซียม แมกนีเซียม วิตามิน K และยังมีแคลอรี่ที่ต่ำด้วยค่ะ ในผักโขม 100 กรัมนั้นมีวิตามิน A อยู่มากถึง 950 ไมโครกรัม ซึ่งก็เพียงพอต่อความต้องการตลอดทั้งวันของร่างกายของเราแล้วค่ะ 4. แอปริคอต แอปริคอตเป็นหนึ่งในผลไม้ที่ให้แคลอรี่ที่ต่ำค่ะ และมีสารอาหารที่สำคัญและจำเป็นต่อร่างกายของเราเป็นอย่างมาก ในแอปริคอตมีโพแทสเซียม ไฟเบอร์ และวิตามิน A โดยในแอปริคอต 1 ถ้วยจะให้วิตามิน A อยู่ที่ประมาณ 160 ไมโครกรัม ซึ่งส่งผลในการช่วยบำรุงดวงตาได้ดี ทำให้ดวงตาของเรานั้นแจ่มใส สายตาดีขึ้น และประสิทธิภาพในการมองเห็นในที่มืดได้ดีขึ้นด้วยค่ะ ช่วยเสริมภูมิคุ้มกัน ลดการอักเสบ และยังช่วยดูแลผิวพรรณของเราให้ดูดีและแข็งแรงด้วยค่ะ 5. แคนตาลูป แคนตาลูปเป็นผลไม้ที่เราสามารถหารับประทานได้ง่าย และเป็นอีกผลไม้นะคะ ที่สารพัดประโยชน์ทีเดียวค่ะ เพราะจะเอามาทำเป็นน้ำผลไม้ รับประทานสดก็ได้ หรือจะนำไปทำขนมหวานก็ได้เช่นกัน แคนตาลูปให้วิตามิน A ที่สูง โดยในแคนตาลูปประมาณ 1 ถ้วยจะให้วิตามิน A อยู่ที่ประมาณ 270 ไมโครกรัม นอกจากนี้แล้วสารอาหารในแคนตาลูปนั้น ยังมีสารสำคัญเช่นโพแทสเซียม แมกนีเซียม วิตามินซีอีกด้วยค่ะ การรับประทานแคนตาลูปเป็นประจำสามารถช่วยบำรุงสายตาของเราได้ ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพของการมองเห็นได้ดีขึ้น และที่สำคัญค่ะ ยังช่วยบำรุงผิวพรรณของเราให้ดูขาวใสอีกด้วยนะคะ และสุดท้ายค่ะ ผักบุ้ง กินผักบุ้งแล้วตาจะดี ความเชื่อนี้มีส่วนจริงอยู่มากค่ะ เพราะว่าในผักบุ้งนั้นมีปริมาณวิตามินเอที่สูงมาก ไม่ว่าจะเป็นผักบุ้งจีนหรือผักบุ้งสายพันธุ์ไหนก็ตามค่ะ มีวิตามินเอที่สูง และสามารถช่วยบำรุงสายตาได้ โดยผักบุ้งประมาณ 100 กรัม จะมีวิตามินเออยู่ที่ประมาณ 6,300 IU ซึ่งสามารถช่วยแก้ปัญหาตาฟาง สายตาพร่าเลือน ลดเลือนปัญหาการมองไม่เห็นในที่มืด นอกจากนี้แล้วในผักบุ้งนั้นยังมีเบต้าแคโรทีนที่สูง ซึ่งถือว่าเป็นสารอาหารอีกชนิดหนึ่งที่ช่วยบำรุงดวงตาของเราได้เช่นกันค่ะ และนี่ก็เป็น 6 อาหารนะคะ ที่รักดวงตา MY EYES นำมาฝากวันนี้ เป็น 6 อาหารที่มีให้วิตามิน A สูง ยังไงซะก็อย่าลืมหามาทานกันบ้างนะคะ เพื่อสุขภาพดวงตาของเราที่ดี จะได้มองเห็นชัดไปนานๆ สนับสนุนให้ทุกคนมีสุขภาพดวงตาที่ดีกับ ดีคอนแทค ดีคอนแทค มีส่วนช่วยในการบำรุงดวงตา เพื่อสุขภาพดวงตาที่ดี อย่าลืมดีคอนแทคทุกวันกันนะคะ